สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ มาพบกันในไลฟ์ของวิชาภาษาอังกฤษกับพี่ออมสินนะ วันนี้มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ มาให้ฝึกทำร่วมกันเนาะ ก่อนอื่นก็อยากให้น้องๆเนี่ยไปเรียนให้ครบก่อนนะคะ ไปเรียนในคอร์สก่อนแล้วเรามาฝึกทำกันนะ ไม่งั้นอาจจะงงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลย We go to bed at 10 p.m. Mondays. Mondays เนี่ยเป็นเรื่องของ time เวลานะคะ ดังนั้นข้อนี้เราเจอโจทย์ in on at ใช่ปะ choice เนี่ยมี in on at ก็คือพูดแล้วก็มี to ด้วยแต่ to เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเอามาหลอกนะคะ ไม่น่าจะใช้กับ to Mondays แบบนี้ได้ แล้วก็เรื่องนี้พูดเกี่ยวกับ preposition of time เราก็มาดูแต่ละอันกันว่าแต่ละอันใช้กับอะไรบ้าง in เนี่ยใช้กับเดือนได้นะคะ แล้วก็พวก in the morning พวกช่วงเวลาต่างๆนะคะ ช่วงเวลาเดือนอย่างเงี้ยจะใช้คู่กับ in แล้วก็ on เนี่ยจะใช้กับวันก็คือพวกสัปดาห์ วันแบบเนี้ยใช้ on นะคะ ส่วน at เนี่ยจะใช้กับเวลาที่เป็นเรื่องของจำเวลาที่เป็นนาฬิกาค่ะ เช่น at 9 o'clock at 9 o'clock แบบนี้ ดังนั้นข้อนี้เห็นชัดๆเลยว่าสิ่งที่เราตอบได้เนี่ย ถ้าเราทราบว่ามันใช้อย่างไรนะคะ ตอบได้เลยก็คือข้อ B เนาะ เพราะว่า Mondays จะใช้คู่กับ on ทุกวันจันทร์เติม s แบบนี้ก็คือทุกๆวันจันทร์เนาะ จะเข้านอนตอน4ทุ่มค่ะ นี่ก็คือข้อ1นะคะน้องๆ ถูกกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาให้หน่อยนะ